บทที่ หนึ่งพันเก้า รูปปั้นผู้นำบำรุง ในอีกด้านหนึ่งถังซานถือรูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่ในมือขวาราวกับว่าชิ้นส่วนของธรรมชาติลงมาข้างหลังเขา ผีต้นไม้สีน้ำเงินทองขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ใหญ่กว่าในเกมที่แล้วและแม้แต่พื้นดินก็กลายเป็นสนามหญ้าที่มีพืชหลากหลายชนิดขึ้นอยู่ เขานำธรรมชาติมาสู่สมรภูมิรบของจักรพรรดิในทันใด ลมหายใจแห่งชีวิตทำให้ผู้คนผ่อนคลายอย่างล่องหน บนเวทีการแข่งขันจักรพรรดิสวรรค์ผู้ทำลายวิญญาณสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจแห่งชีวิตที่เล็ดลอดออกมาจากถังซาน ช่างเป็นลมหายใจอันแรงกล้าของชีวิต ลมปราณนั้นแข็งแกร่งเพียงใดลมหายใจแห่งชีวิตระดับสูงนี้ไม่สามารถเทียบได้กับสอปีทีอื่นในทวีปนางฟ้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแม้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะยังไม่เริ่มต้น แต่ทั้งสองฝ่ายได้ปลดปล่อยความสามารถระดับโดเมนของตนแล้ว คนส่วนใหญ่จะต้องชอบโดเมน attribute ชีวิตที่ออกโดยถังซานอย่างแน่นอนโดเมนประเภทนี้เต็มไปด้วยรัศมีสีเขียว สีฟ้าและชีวิตที่มั่งคั่งจะทำให้ผู้คนรู้สึกดี แต่ทุกคนสามารถรู้สึกได้ว่าโดเมน attribute ไฟอันทรงพลังของถังโม่ฮวงมีการยับยั้งโดเมนของถังซาน attribute ไฟเป็นคุณลักษณะที่ทำลายล้างมากที่สุด และ attribute ของไฟเองก็มีความสามารถในการระงับ attribute ไม้โดยตรง ถ้าถังซานไม่มีรูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่เขาคงไม่ต้องต่อสู้ คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาแพ้ไปแล้ว เริ่มเลย ผู้ทำลายวิญญาณจักรพรรดิสวรรค์มองลึกไปที่ถังซาน จากนั้นโบกมือทันทีทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าประกาศการเริ่มต้นขององค์การแข่งขัน ถังซานยกมือขวาขึ้นแสงสีฟ้าทองในดวงตาของเขาส่องประกายเจิดจ้า ในอีกด้านหนึ่งไม่มีผู้ทำลายวิญญาณจักรพรรดิสวรรค์คนใดขวางกั้น ทุ่งแมกมาของถังโม่ฮวงระเบิดทันที กัดเซาะถังซานอย่างท่วมท้นแต่ร่างกายของเขาไม่รีบเร่งในทันที ยิ่งการดำรงอยู่มีพลังมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งมีความคารวะต่อจักรพรรดิมากขึ้นเท่านั้น เพราะพวกเขาเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของจักรพรรดิได้ดียิ่งขึ้น ถังมู่ฮวงก็ไม่มีข้อยกเว้นเขาไม่ต้องการใช้ร่างกายของเขาทนต่อแรงกระแทกจากรูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่ เหวี่ยงหอกในมือของเขาปีศาจมังกรไฟขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาพุ่งเข้าหาอาณาเขตของถังซานและเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วเตรียมที่จะแยกตัวออกจากกัน แต่สิ่งที่ถังมู่ฮวงไม่คาดคิดก็คือถังซานได้กระทำการกระทำที่คล้ายคลึงกันกับเขา แท่งสีน้ำเงินทั้งแปดที่อยู่ข้างหลังเขาก็ตกลงไปที่พื้น และจากนั้นร่างของเขาก็ถอยกลับราวกับสายฟ้า และถอยกลับไปยังส่วนลึกของโดเมนของเขาเอง ภาพหลอนของต้นไม้สีน้ำเงินทองขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงออกมาอย่างแรงกล้า โบกกิ่งของมันขับเคลื่อนพลังชีวิตเพื่อต้านทานทุ่งแมกมา ความสามารถของพลังงานชีวิตอยู่ในการบำรุงเลี้ยงมากกว่าในการโจมตีและการป้องกัน อาณาเขตแมกมาเป็นเหมือนพลังทำลายล้าง บุกรุกอาณาเขตชีวิตของถังซานอย่างรวดเร็วการระเบิดที่รุนแรงอย่างท่วมท้น ถังซานต้องหยุดที่หน้าผีต้นไม้สีฟ้าทอง ไม่เช่นนั้นผีต้นไม้สีฟ้าทองของเขาจะถูกไฟลุกโชนกลืนกินเข้าไป ในที่สุดรูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่ก็เปล่งประกายออกมาและแสงดาบขนาดใหญ่ก็ระเบิดออกมาในทันใด ดาบเรืองแสงที่มีพลังทำลายล้างทุกสิ่งต่างจากดาบแห่งสวรรค์และโลกของซีซวนในวันนั้น ดาบแห่งสวรรค์และดินทำให้ผู้คนรู้สึกว่าไม่มีตัวตนและไม่มีอื่นใดและดาบแห่งสวรรค์และโลกและในเวลานี้ดาบที่ทางซานตัดออกด้วยรูปปั้นของนักบุญดาบและอสูรผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิเป็นความรู้สึกว่าจักรพรรดิกำลังเสด็จมาบดขยี้ประชาชนทั่วไป ข้างหลังถังซานข้างหน้าต้นไม้ผีสีฟ้าทองมีร่างใหญ่อีกร่างหนึ่งร่างของจักรพรรดิอสูรดาบเซียนแม้แต่เซียนดาบจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งอยู่ในพื้นที่พักผ่อนของจักรพรรดิก็ยังส่องแสงจางๆในเวลานี้ อย่างไรก็ตามพลังของเขาถูกกระตุ้นจึงเป็นเรื่องปกติที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นพลังของรูปปั้นนั้นมาจากเขา ในเวลานี้ความสามารถแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจักรพรรดิเซียนกระบี่แม้จะมีความประหลาดใจเล็กน้อยคุณต้องรู้ว่าพลังงานของเขาเกือบทั้งหมดอยู่บนดาบและทุกสิ่งที่เขาคิดคิดและฝึกฝนเกี่ยวข้องกับดาบเป็นการยากที่จะทำให้เขาประหลาดใจ ไม่มีใครเห็นว่ามีแสงสีฟ้าทองจางๆอยู่รอบๆร่างของจักรพรรดิอสูรดาบนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ในห้องนั่งเล่นแอร์และลมหายใจแห่งชีวิตอันอุดมสมบูรณ์โอบล้อมเขาพลังชีวิตของเขาได้รับการหล่อเลี้ยงและเขารู้สึกสบายมาก ด้านล่างทันทีที่แสงดาบที่น่าตกใจปรากฏขึ้นราชามังกรไฟถังมู่ฮวงก็เคลื่อนไหวหอกยาวในมือของถังมู่ฮวงชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าและลูกปัดเปลวไฟสามลูกที่อยู่ด้านหลังศีรษะของเขาส่องประกายในเวลาเดียวกัน เปลวไฟสามสีพุ่งออกมาจากลูกปัดเพลิงทั้งสามพร้อมๆกันทั้งหมดตกลงบนภูตมังกรไฟยักษ์ ภาพหลอนของมังกรไฟก็สว่างไสวและแม้แต่ทุ่งแมกมาโดยรอบก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็วเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงทำให้พื้นที่ในอารีนาบิดเบี้ยวและสนามชีวิตของทางซานตกอยู่ในความเสี่ยงเนื่องจากอุณหภูมิสูงและดูเหมือนว่ามันอาจจะพังทลายได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามเจตนาของดาบที่ปะทุออกมาจากรูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่นั้นทรงพลังเกินไปมันเป็นพลังที่ทรงพลังในระดับจักรพรรดิและเป็นการล่วงละเมิดอย่างหมดจด ความร้อนที่แผดเผาจากด้านหน้ากำลังจะกระทบถังซานและภาพหลอนของต้นไม้สีน้ำเงินทองขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาและเลื่อนออกไปต่อหน้าดังนั้นมีเพียงด้านหน้าและสองข้างเท่านั้นที่ถูกทำลายและผีต้นไม้สีน้ำเงินทองซึ่งเป็นแก่นของโดเมนแห่งชีวิตก็ยืนอยู่กับที่ ถังซานจงใจแสดงท่าทางตื่นตระหนกและทันใดนั้นก็โบกรูปปั้นในมือของเขาทันใดนั้นแสงดาบที่ทำลายท้องฟ้าก็ปะทุขึ้นและฟันไปทางมังกรไฟขนาดใหญ่ เสายักษ์ของวงเวทป้องกันรอบๆเวทีการแข่งขันทั้งหมดระเบิดออกด้วยรังสีของแสงที่พร่างพรายเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันหลายครั้งในทันที มังกรไฟขนาดมหึมานั้นทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์แต่ในขณะนี้ต่อหน้าเจตนากระบี่ทลายสวรรค์เห็นได้ชัดว่าพลังของมันไม่เพียงพอและเปลวเพลิงบนตัวของมันและทุ่งแมกมาที่หดตัวลงล้วนเป็นสัญญาณขององค์การสลายตัว มังกรไฟที่เต้นรำอยู่ในอากาศถูกกดลงบนพื้นทันทีมังกรไฟเงยหน้าขึ้นและพ่นเปลวไฟสามสีออกมาแต่มันเปราะบางเล็กน้อยต่อหน้าดาบที่เรืองแสงสามารถแยกออกได้ทั้งสองข้างเท่านั้นและแสงดาบขนาดใหญ่แทบจะไม่หยุดลงเลื่อนลงต่อไป การระเบิดของจักรพรรดิเซียนกระบี่ทรงพลังมากไหมผู้ชอมอดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจขณะดูฉากก่อนหน้าพวกเขา คุณต้องรู้ว่าจักรพรรดิเซียนกระบี่เป็นเพียงผู้เดียวที่อยู่ที่ด้านล่างของจักรพรรดิ มันเป็นเพียงแค่ระเบิดที่เขาทิ้งไว้ในรูปปั้นและพลังได้มาถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวแล้วนี่คือผู้ชมและแม้แต่ผู้เข้าแข่งขันที่เข้าร่วมการแข่งขันพวกเขาคาดไม่ถึง ในเวลานี้ทุกคนตระหนักว่ากลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองใช้เหรียญอเมทิสเพียงไม่กี่พันเหรียญเพื่อประมูลรูปปั้นนี้ซึ่งคุ้มค่าจริงๆราชามังกรไฟถังมู่ฮวงในฐานะผู้เฒ่าร่วมสมัยของเผ่ามังกรไฟต้องมีลูกปัดสามเม็ดที่ด้านหลังศีรษะของเขาในฐานะการดำรงอยู่ระดับสิ่งประดิษฐ์ผู้คนที่ฉลาดมากขึ้นก็จำลูกปัดทั้งสามนี้ได้โดยตรง ซึ่งเป็นลูกปัดมังกรที่ราชามังกรทั้งสามที่ทรงอำนาจที่สุดทิ้งไว้เบื้องหลังในประวัติศาสตร์ของเผ่ามังกรไฟชื่อซานชูในบรรดาสิ่งประดิษฐ์มันคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ด้วยความช่วยเหลือของไฟสวรรค์ทั้งสามแบบการฉายภาพของถังมู่ฮวงยังคงไม่สามารถต้านทานแสงดาบขนาดใหญ่ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าได้ ไม่มีใครคาดหวังสิ่งนี้แม้ว่ามันจะเป็นเพียงการคาดคะเนแต่เมื่อถูกตัดออกถังมู่ฮวงเองจะถูกย้อนกลับอย่างรุนแรงและประสบความสูญเสียอย่างหนัก ในช่วงเวลาวิกฤตถังมู่ฮวงไม่ลังเลใจเขามีประสบการณ์อย่างมากในการต่อสู้และรู้ดีว่าต้องตัดสินใจอย่างไรภายใต้สถานการณ์ใดถ้าไม่สู้ตอนนี้ เกรงว่าจะไม่มีโอกาสจริงๆเขาคาดว่าพลังของรูปปั้นของเซียนกระบี่และจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จะทรงพลังมากแต่เขาไม่ได้คาดหวังมันและยังประเมินค่าต่ำไป ตอนที่ หนึ่งพันสิบ อีกคนยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยเสียงคำรามของมังกรที่ดังร่างกายของถังมู่ฮวงกลายเป็นแสงสีแดงทันทีและยิงตรงไปที่ปีศาจมังกรไฟขนาดใหญ่ หลังจากที่แสงสีแดงเข้ามามังกรไฟก็หดตัวลงประมาณหนึ่งในสามแอละมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเมื่ออยู่ห่างจากแสงดาบเล็กน้อย ดอกไม้ขนาดใหญ่ผลิบานบนหัวมังกรไฟซึ่งเป็นดอกทานตะวันที่แผดเผาชั่วนิรันดร์ ได้รับผลกระทบจากดอกทานตะวันที่แผดเผาชั่วนิรันดร์เปลวไฟบนร่างของมังกรพุ่งขึ้นไปในอากาศ ทำให้ความเร็วของแสงดาบช้าลงในเวลาเดียวกันมังกรไฟก็เปิดปากของมันและไฟสวรรค์สามเม็ดก็พ่นออกมาลูกปัดเปลวไฟสามลูกเป็นเหมือนอุกกาบาตสามดวงกระทบแสงดาบขนาดใหญ่ทีละดวง ในอากาศเปลวไฟสีแดงสีส้มและสีน้ำเงินปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องและแสงดาบขนาดใหญ่ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าหยุดสามครั้งติดต่อกันแอละมันก็กลายเป็นภาพลวงตาเล็กน้อย อย่างไรก็ตามดาบยังคงกระเด็นออกไปทีละดาบและแสงดาบที่อ่อนลงยังคงส่องลงมาฟันเข้าหามังกรไฟ แรงมาก ถังมู่ฮวงใช้ร่างกายของเขาเพื่อกระตุ้นไข่มุกสามอัคคีสวรรค์ และเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะสกัดกั้นมัน ด้วยพลังของสิ่งประดิษฐ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลมังกรไฟ ควบคู่ไปกับความแข็งแกร่งของยอดจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ของเขา เขายังคงไม่สามารถหยุดแสงดาบนี้ได้หรือไม่ ถังมู่ฮวงไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาไม่มีเวลาลังเลเลยแสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวกดทับเขา ทำให้เขารู้สึกได้ถึงอันตรายถึงตาย ดอกทานตะวันที่แผดเผาชั่วนิรันดร์บนหัวของมังกรลุกไหม้ทันที และแสงสีแดงทองเจิดจ้าก็ปกคลุมทั่วทั้งร่างของมังกรไฟ จากนั้นจึงพุ่งออกมาจากมังกรไฟ เปลวไฟสีแดงทองที่ลุกโชติช่วงผสมกับเปลวไฟของถังมู่ฮวง ราชามังกรไฟและกลายเป็นเสาไฟรูปมังกรขนาดใหญ่ที่ชนกับแสงดาบที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ระเบิดด้วยแสงพราวและพลังระเบิดที่น่าสะพรึงกลัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังมู่ฮวงกำลังใช้ไผ่ของเขาอยู่ เขาใช้ทุ่งดอกที่เขาเพิ่งได้รับมาเป็นไอเทมครั้งเดียว ปลดปล่อยพลังแห่งทุ่งดอกทานตะวันรวมกับพลังสนามของเขาเองและระเบิดพลังที่มีพลังมหาศาลออกไป เขาจะไม่มีวันทำอย่างนั้นเว้นแต่เขาจะต้องทำ เพราะมันเป็นการสิ้นเปลืองเกินไปที่จะทำเช่นนั้น หากดอกทานตะวันที่ลุกโชติช่วงนิรันดร์สามารถใช้ได้เป็นเวลานาน เขาอาจมีโอกาสที่จะเข้าใจโดยตรงของทุ่งดอกทานตะวันที่ส่องแสงเจิดจ้า และเมื่อรวมกับอาณาเขตของเขาเองแล้ว จะทำให้การเพาะปลูกของเขาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างแน่นอน แต่มันเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของจักรพรรดิแอลมันก็เกี่ยวข้องกับชีวิตและการตาย ดังนั้นถังมู่ฮวงจึงไม่ลังเลใจ ลูกปัดลอยฟ้าสามลูกที่สั่นสะเทือนบินกลับไปเป็นโค้ง และเปลวไฟจำนวนมากถูกฉีดเข้าไปในเสาไฟรูปมังกร บูม เสียงคำรามเขย่าท้องฟ้าและแผ่นดิน และในทันทีเปลวไฟนับไม่ถ้วนก็กระจัดกระจาย ยกเว้นถังซานและผู้ต้นไม้สีฟ้าทองของเขา ซึ่งได้รับการปกป้องจากการฉายภาพของจักรพรรดิอสูรแห่งกระบี่ เวทีทั้งหมดเกือบจะถูกทิ้งระเบิดจนยุ่งเหยิง พลังงานที่น่าสะพรึงกลัวโหมกระหน่ำอย่างดุเดือดและระเบิด เสาไฟรูปมังกรทรุดตัวลงในทันที และเจตนาของดาบของจักรพรรดิอสูรดาบเซียนก็หายไปในพริบตา บูม มังกรไฟขนาดใหญ่กระแทกพื้นอย่างไร้ความปราณี เขามังกรเหนือหัวหักเกล็ดมังกรกระจัดกระจายและมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ยาวกว่าสิบเมตรและลึกประมาณครึ่งเมตรที่ไหล่ ความเงียบ นี่เป็นช่องว่างระหว่างจักรพรรดิกับราชาอสูรใหญ่งั้นหรือ อย่างไรก็ตามเมื่อราชาอสูรมังกรทุ่มสุดตัวเพื่อใช้สิ่งประดิษฐ์และพละกำลังทั้งหมดของเขา เขาไม่สามารถหยุดการโจมตีที่จักรพรรดิผู้อ่อนแอกว่าทิ้งไว้บนไอเทมได้ ช่างเป็นช่องว่าง ผู้ชมกลัวมากขึ้นแต่สายตาของผู้เข้าแข่งขันมีความกระตือรือร้น หลังจากที่ได้เป็นจักรพรรดิก็มีโลกที่แตกต่างจากเดิม โอ้ย ด้วยความเจ็บปวดและความโกรธเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นมังกรไฟขนาดใหญ่แปลงร่างเป็นมนุษย์ แขนซ้ายของถังมู่ฮวงห้อยอยู่ข้างๆเขาถือหอกในมือขวาและแทงไปทางถังซาน การถือดาบของถังมู่ฮวงจ่ายราคามากกว่าที่เขาคิด ทานตะวันที่ลุกโชติช่วงชั่วนิรันดร์ถูกกลืนกินก่อนที่มันจะร้อนและได้รับบาดเจ็บสาหัส ปราณกระบี่ที่โหมกระหน่ำในร่างกายนั้นไม่ง่ายเลยที่จะแก้ไข สิ่งนี้จะต้องมีผลกระทบอย่างมากต่อเขาถังมู่ฮวงจะไม่โกรธได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อเขาพุ่งเข้าใส่และพุ่งเข้าหาถังซาน จู่ๆก็มีสีหน้าประหลาดใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เพราะเขาค้นพบว่าภาพหลอนของจักรพรรดิเซียนกระบี่ที่อยู่เบื้องหลังทางซานไม่ได้หายไปและรูปปั้นในมือของทางซานก็หายไปเขายังเห็นทางซานยิ้มให้เขา บูม รูปปั้นในมือของทางซานระเบิดขึ้นทันทีภาพหลอนของจักรพรรดิเซียนกระบี่ที่อยู่ข้างหลังเขาทะยานขึ้นไปในอากาศและแสงดาบขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเพื่อควบคุมโลก เจตนาของดาบที่น่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นในอากาศถังมู่ฮวงรู้สึกเพียงว่าเลือดในร่างกายของเขากำลังจะแข็งตัวเขาไม่สนใจความโกรธและความไม่เต็มใจของเขาอีกต่อไปและตะโกนด้วยความหวาดกลัวฉันยอมรับความพ่ายแพ้ ดาบอันน่าสะพรึงกลัวเจตนาทำให้เขากลัวเมื่อแสงดาบปรากฏขึ้นอีกครั้งแม้แต่พลังงานดาบที่ไม่ถูกขับออกจากร่างกายของเขาก็ยังมีแนวโน้มที่จะระเบิดเขากล้าที่จะต่อต้านต่อไปได้อย่างไร การต่อสู้ของจักรพรรดิไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆเมื่อผู้เล่นตายบนเวทีเขาตายจริงๆตำแหน่งของจักรพรรดินั้นสำคัญแต่ชีวิตของเขาสำคัญกว่า ถังมู่ฮวงกล้าที่จะปิดกั้นมันได้อย่างไร จักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณกำลังจะลงมือจัดการกับแสงดาบอันทรงพลังแต่ในชั่วพริบตาแสงดาบก็ระเบิดขึ้นในอากาศกลายเป็นพลังงานดาบจำนวนนับไม่ถ้วนและสลายไปในอากาศ นี่คือถังมู่ฮวงอยู่ไม่ไกลจากทางซานเมื่อพลังงานดาบปรากฏขึ้นอีกครั้งเขาไม่สนใจที่จะโจมตีทางซานแต่ขดตัวอย่างรวดเร็วถือหอกมังกรอยู่ในมือของเขาสั่นเล็กน้อยในเวลานี้ภายใต้เงาสะท้อนของแสงดาบที่ระเบิดบนท้องฟ้ามันยิ่งถ่อมตนมากขึ้นไปอีก คุณปล่อยให้รูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่ทำการโจมตีครั้งที่สองได้อย่างไรนั่นเป็นครั้งเดียวหรือไม่ ถังมู่ฮวงมองไปที่ทางซานด้วยความไม่เต็มใจและไม่เชื่ออย่างยิ่งถังซานยักไหล่แล้วพูดว่าครั้งเดียว ครั้งที่สองคือการทำให้คุณตกใจฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณยอมรับความพ่ายแพ้ขอบคุณที่ยอมแพ้ เมื่อมองดูรอยยิ้มบนใบหน้าของทางซานถังมู่ฮวงรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าเขาแค่กลัวเขาเขาเพิ่งยอมรับความพ่ายแพ้ เมื่อเห็นจักรพรรดิมากกว่าหนึ่งโหลเขากรีดร้องเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับความละอายอีกต่อไปตอนนี้เขาแทบรอไม่ไหวที่จะหาช่องโหว่เพื่อเข้าไป แพ้ฉันแพ้แพ้ผู้ชายคนนี้จากเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองใบหน้าของถังมู่ฮวงเป็นสีฟ้าและสีขาวและออร่าบนร่างกายของเขานั้นไม่เสถียรมากและเขาตั้งใจจะรีบต่อสู้ ในขณะนี้ร่างของจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณลงมาจากฟากฟ้าและตกลงระหว่างพวกเขาทั้งสองพูดอย่างใจเย็นว่าถังมู่ฮวงยอมรับความพ่ายแพ้จินเหมี่ยวหลินตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเป็นผู้ชนะ รอบน็อกเอาท์รอบที่สองผ่านด่านถังมู่ฮวงนั่งบนพื้นราวกับว่าเขาหมดแรงหมดอารมณ์เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามอย่างดีที่สุดแต่ในที่สุดเขาก็แพ้คู่ต่อสู้ของเขา มันช่างน่าเหลือเชื่ออะไรเช่นนี้และสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามจ่ายเป็นเพียงสินค้าที่ซื้อในการประมูลเท่านั้น เท่ากับเอาเงินมาทุบตัวเองยกที่สองยังไม่ผ่านรอบสองเลยแพ้คู่ต่อสู้แบบนี้ ไม่สามารถระงับปราณดาบในร่างกายของเขาได้อีกต่อไปถังมู่วงเปิดปากของเขาและพ่นเลือดออกมาและตกลงไปที่เวทีโดยตรงเขาอยู่ในอาการโคม่าและไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อีกต่อไป